นี่ค่ะทุกคนเรามีขนม กล้วยหอมเค้กกล้วยหอมนะคะ ใส่ข้าวมีกล้วยหอมมีข้าวโอ๊ตแล้วก็นี่ค่ะมีแอลมอนด์มี องุ่นแห้งแคนเบอรี่แล้วก็ มี ถั่วนะคะถั่วอันนี้นะคะนี่ค่ะไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นี่เพื่อนๆเรามาทำขนมกันนะคะ ขนมเพื่อสุขภาพค่ะ กล้วย อันนี้ก็กล้วยนะคะปุ้ยก็จะใช้ช้อนยียีแบบนี้นะคะทุกคนนี่ เมืองไทยเรามีกล้วยน้ำว้าเยอะก็ใช้กล้วยน้ำว้านะคะปุ้ยมีกล้วยหอม เนาะ เราก็ใช้กล้วยหอมนี่แหละค่ะ นี่ เราก็จะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใช้กล้วยไปใช้กล้วย3ลูกนะคะเพื่อนๆลองดู จะเป็นหรือเปล่า <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ ยีให้เนื้อแตกละเอียดนิดนึงนะคะ ค่ะพอเรายีกล้วยเสร็จเราก็ตอกไข่ใส่ค่ะเพื่อนๆ ไอ้อะไร นี่ค่ะ สองลูกเลย ตอกไข่นะคะเพื่อนๆแล้วก็ เราไม่ต้องเพิ่มน้ำตาลนะคะเพราะกล้วยก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะทุกคน พอได้ที่เราก็ใส่ ข้าวโอ๊ตลงไปค่ะ แล้วปุ้ยก็จะใส่ นมไปนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เบกกิ้งโซดาหรือว่า ผงฟูค่ะ นี่ค่ะเราก็มาใส่ผงฟูนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ฟอร์มกันนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเทใส่ฟอร์มกันเลยนะคะเพื่อนๆปุ้ยก็จะโรยพวก องุ่นแห้งพวกถั่ว แอลมอนด์ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาโรยตามด้วย พวกนี้ค่ะนี่ โรยลงไปอีกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะมากนี่ ข้างนี้ไม่มี เดี๋ยวเราก็จะนำไปอบนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะทำการอบนะคะทุกคนนี่ ไปเลยค่ะ เปิดค่ะ เลื่อนไปตรง นี้นะคะ160นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ25นาทีนะคะ ลองดูก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะทุกคน โหนี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูนะคะ ออกมาแล้วค่ะนี่ ขนมแบบง่ายๆนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะทุกคนนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม อันนี้ก็เป็นเค้ก ธัญพืชเค้ก กล้วยหอมนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ เป็นไงน่ากินไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาหั่นดูนะคะ มาค่ะลองตัดดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ อุ๊ย ดู เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นง่ายๆค่ะ ไม่มีแป้งนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟกับกาแฟค่ะทุกคนมาค่ะ มาทานขนมด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน